เป็นคู่รักที่มีโมเมนต์หวานๆออกมาให้เหล่าแฟนๆได้เห็นกันบ่อยมากๆสำหรับคู่รักของณเดชน์คูกิมิยะและก็ญาญ่าอุรัสยา ก่อนหน้านี้ก็มีภาพหวานๆให้แฟนๆชาว เอ็น วาย ฟินจิกหมอนกันสนั่นโซเชียลกับภาพคู่จัดดินเนอร์มื้อพิเศษกันสองต่อสองล่าสุดก็ตอกย้ำความหวานอีกรอบด้วยภาพของหนุ่มณเดชน์พาสาวญาญ่าเช็คอินเที่ยวคาเฟ่แห่งหนึ่งพร้อมกับระบุแคปชั่นน่ารักน่ารักงานนี้นะคะแฟนๆต่างเข้ามากดไลค์ถูกอกถูกใจคอมเมนต์เซลพร้อมกับอวยพรให้ทั้งสองคนอีกด้วยนะคะ